สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะพบกับดิฉันนอนุมาเกษตรพืชผลเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มพลังงานปี 2558 แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะไม่ใช่แค่พลังงานในประเทศไทยแต่เป็นพลังงานในเวทีอาเซียนช่วงหน้ามาติดตามเรื่องนี้จากท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานค่ะท่านดร.ทวรัตน์ สูตบุตรค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานค่ะท่านดร.ทวารัตน์ สูตบุตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรมาครับ
อย่างที่ทราบนะคะปี 2558 เปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วสถานการณ์โดยรวมของอาเซียนจะเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
คือผมเรียนว่า สถานการณ์พลังงานของอาเซียนทั้งหมดก็คงจะคล้ายกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศอาเซียนนี้มี10ประเทศใน10ประเทศเนี่ย5ประเทศเป็นประเทศนำเข้าสุทธิ นะครับเช่นไทยฟิลิปปินส์สิงคโปร์นี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กับอีก5ประเทศ ซึ่งเป็นประเทศ ส่งออกสุทธิ ส่งออกพลังงานสุทธิก็ได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียบรูไน นะครับลาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศทั้ง10ประเทศเนี่ย5ประเทศก็จะคล้ายเราตรงที่ว่า จะ
ต้องซื้อเขา
ซื้อเขาก็จะดีใจในช่วงราคาน้ำมันลดแต่ว่าอีก5ประเทศก็จะ ตึงๆมึนๆหน่อยตรงที่ว่ารายได้จากการส่งออกน้ำมันเนี่ยอาจจะลดต่ำลงนะครับแต่ว่า5ประเทศที่ผมทราบมา ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียก็ดีมาเลเซียก็ดีเขาก็ใช้นโยบายคล้ายเราก็คือใช้โอกาสช่วงราคาน้ำมันไม่แพงเนี่ยปรับโครงสร้างราคาพลังงานเขาเช่นกัน
อ๋อเขาก็ต้องปรับโครงสร้างเหรอคะ
ยกตัวอย่าง ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่ส่งออกน้ำมันสุทธิเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนเนี่ยก็มีนโยบายตรึงราคาน้ำมัน แล้วก็ตรึงในอัตราที่ต่ำ ยาวนานมาก อย่างอินโดนีเซียเนี่ยเคย ตรึงไว้ในราคาที่ประมาณสัก12หรือ14บาทต่อลิตรและเป็นเวลายาวนาน
ค่ะ
พอประธานาธิบดีท่านใหม่เข้ามาก็ประกาศว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการที่จะปรับโครงสร้างราคาพลังงานของเขาเช่นกัน เพราะเขาเกรงว่าถ้าตรึงยาวนานไปเนี่ย
ค่ะ
เขาจะใช้เม็ดเงินเยอะในการที่จะเข้ามาสนับสนุนเพราะประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมาก
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาเป็นผู้ส่งออกพลังงานสุทธิ
หลายคนอาจจะสงสัยในเมื่อประเทศเขาก็ผลิตเองได้เยอะแยะแล้วทำไมก็ยังต้องมาตรึงเพราะราคาน้ำมันประเทศเขาก็น่าจะไม่แพงนัก
ใช่ครับแต่ว่าเขาตรึงต่ำกว่าต้นทุน
อ๋อ
พอเขาตรึงต่ำกว่าต้นทุนและยาวนานเนี่ยทำให้เม็ดเงินที่ต้องเข้าไปชดเชยเนี่ยมัน บวมขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยปีที่ผ่านๆมาอินโดนีเซียใช้เงินร่วม 400,000 ล้านบาท ในการสนับสนุนหรือว่าชดเชยราคาน้ำมัน
แล้วประเทศไทยของเราล่ะคะ
นะครับ ประเทศไทยน้ำมันของเราโชคดีฮะว่ากลไกราคาน้ำมันเนี่ยเราลอยตัวมานานแล้ว
อืมเราไม่มีปัญหา
นะครับ แต่ว่าในช่วงที่ตรึงราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยก็มีบ้างที่ใช้กลไกกองทุนน้ำมันเข้าไปอุ้มแล้วก็ช่วยดูแลนะครับแต่ว่าเราตรึงราคาก๊าซ
ขนาดนั้น
LPG มายาวนานนะครับแต่ว่าที่ผมเรียนว่าประเทศอาเซียนเนี่ยก็มีนโยบายคล้ายเรา นะครับอย่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียก็ชัดเจนว่าปัจจุบันก็จะใช้ช่วงโอกาสที่ราคาน้ำมันไม่แพงเนี่ยเหมือนเราเลยปรับโครงสร้างเพื่อ ลดหรือทยอยยกเลิกการอุดหนุนที่ไม่จำเป็นการอุดหนุนที่ไม่จำเป็นก็แปลว่าการอุดหนุนราคาพลังงานเนี่ยอาจจะยังมีอยู่สำหรับ ภาคส่วนที่มีความจำเป็นสูงสุดเช่นผู้มีรายได้น้อยหรือว่าพวก พี่ๆที่เป็นหาบเร่แผงลอยที่ต้องใช้
หาเช้ากินค่ำอืม
หาเช้ากินค่ำนะครับซึ่งก็เหมือนกับประเทศไทยอีกเราก็มีโปรแกรมลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในประเทศอาเซียนเนี่ยผมเชื่อว่าในปี
ค่ะ
2558 เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เหมาะนะครับก่อน 31 ธันวาคมที่จะเข้าสู่ การเป็น AEC เนี่ยอย่างน้อย 3 ประเทศละไทยมาเลเซีย อินโดนีเซียใช้โอกาสนี้ในการปรับโครงสร้างราคาพลังงานตัวเอง นะครับเพราะว่าเมื่อเปิด
ค่ะ
AEC เนี่ยการเคลื่อนที่ของคนก็ดีสิ่งของก็ดี จะค่อนข้างอิสระ เพราะอิสระเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย เป็นกลไกหล่อลื่นหลักของการเคลื่อนไหวนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าประเทศหนึ่งราคาน้ำมันต่ำกว่าประเทศหนึ่งมากๆเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เฮโลกันไปใช้
ค่ะค่ะ
นะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นนะครับแบบอย่างปัจจุบันเนี่ย ชัดเจนว่า พื้นที่ภาคใต้เราพี่น้องภาคใต้ของเราเนี่ยก็ ไปมาเลก็เติมน้ำมันกลับ นะครับก็ลักษณะคล้ายกันที่พี่น้องเราที่ลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีถ้าข้ามมาฝั่งไทยก็
ใช่ค่ะ เติม
บางทีก็เติมแก๊สกลับ
ค่ะ
นะครับหรือว่าขน LPG กลับไปใช้ฝั่งนู้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าการเปิด AEC เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็น catalyst หนึ่งในการที่จะทำให้ประเทศต่างๆที่มีพื้นที่เชื่อมโยงติดกันเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างราคาให้สมดุลกัน นะครับ นอกจากเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วผมเชื่อว่าปี 2558 ต้นไปก็จะเป็นอีกปีทองหนึ่งนะครับของอาเซียนนะครับ
ค่ะ
ปีทองก็คือเชื่อมตอนนี้มาธีมเชื่อมโยง connectivity นะครับเปิด
ค่ะ
AEC แปลว่าต้องเชื่อมโยงต่อกันเปิดประตูหากัน
ค่ะ
เรื่องพลังงานเช่นกันครับเป็นพลังงานเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีการเชื่อมโยง กันมาค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะสายส่งไฟฟ้าก็ดีท่อก๊าซก็ดีนะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยเราเชื่อมพม่าเชื่อมลาวเชื่อมกัมพูชาเชื่อมมาเลเซียนะครับแต่ในอนาคตในการเชื่อมโยงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็แปลว่ามีเม็ดเงินการลงทุนในการที่จะเชื่อมไฟฟ้ามาฝั่งไทยนะครับอาจจะเชื่อม
ค่ะ
บางจุดฝั่งไทยไปฝั่งลาวบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีการซื้อการขาย
อืม
พลังงานที่มากเพิ่มมากขึ้นนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยในส่วนที่กระทรวงพลังงานดูแลเนี่ย
ค่ะ
เราพยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายไฟฟ้าในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่า GMS
พอพูดถึงของการซื้อขายพลังงานไฟฟ้านะคะหลายคนก็จะนึกต่อไปถึงเรื่องของโรงไฟฟ้าเพราะประเทศไทยของเราโรงไฟฟ้ามีอยู่เยอะเหมือนกันนะแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าพอไหมไม่พอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาเรียนถามท่านรองปลัดกันต่อค่ะ
ครับ ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะเราคุยภาพใหญ่เรื่องของพลังงานในอาเซียนนะคะแล้วก็อย่างที่ท่านรองปลัดบอกนะคะว่าเราจะมีการติดต่อนะเชื่อมโยงเคลื่อนย้ายกันในเรื่องของพลังงานมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
พอย้อนกลับมาดูว่าในประเทศไทยของเราแหล่งผลิตพลังงานนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านดร.ธวรัตน์คะ
ครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยเรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เรียกว่า อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการใช้ของเรานะครับ แต่ว่ามองไปอนาคตเนี่ยข้อจำกัดเราเยอะ
ข้อจำกัดคืออะไรบ้างคะ
ข้อจำกัดคือเราสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆได้ค่อนข้างยาก
อืมใช่
หรือถ้าจะสร้างได้ต้องใช้เวลานาน
ค่ะ
คราวนี้เราลองวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าเอ๊ะประเทศเพื่อนบ้านเราคล้ายเราหรือเปล่าปรากฏว่าเปล่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดีหรือพม่าก็ดีหรือกัมพูชาก็ดีเนี่ยเขาอยู่ในช่วงที่ต้องสร้างโรงไฟฟ้า
เขาสร้างง่ายกว่าเรา
เขาสร้างง่ายกว่าเราแต่เขาไม่มีตลาดคือการใช้เขาน้อยเกินไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโครงการขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถเกิดได้ ยกเว้นกรณีเดียวคือต้องมีตลาดไทยเข้าไปรองรับ
สร้างบ้านเขาแล้วส่งมาขายให้เรา
เขา บางส่วน
บางส่วน
แล้วเขาใช้เองบางส่วนอย่างเงี้ยโครงการนั้นเกิด
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเริ่มมีโครงการลักษณะนี้เพิ่มมากขึ้นคำถามก็คือถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่เกิด หรือถ้าเขาเกิดเพื่อใช้ของเขาอย่างเดียวเนี่ย
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มหรือว่าต้นทุนสูงเกินไป
ถ้าฟังอย่างที่ท่านรองปลัดพูดเหมือนเราเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะสร้างโรงไฟฟ้า
ใช่ครับ
ของภูมิภาคนี้เลยนะ
ถูกต้องครับเราเป็นคนคุมเกมแต่ว่าเราไปประกาศตัวพูดในลักษณะว่าแหมเราเป็น playmaker ในเรื่องนี้ไม่ได้เราต้องพูดในลักษณะที่ว่าถ้า ประเทศเพื่อนบ้านต้องการที่มีวิสัยทัศน์ที่เป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนเนี่ย
โอ้
เราก็ยินดีที่จะเอาตลาดของเราไปรองรับ
<laughs> คำพูดนี้ดูเหมาะสมกว่าเยอะเลยนะคะดูดีด้วยนะคะ
นะครับ เพราะว่าอย่างชัดเจนนะอย่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวเนี่ยเขามีศักยภาพเยอะมากนะครับในการที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าพลังน้ำหรือเขามีแหล่งเชื้อเพลิงถ่านหินนะครับแต่ว่าเขาขาด
ช่วยกัน ค่ะ ค่ะ คนเขาไม่เยอะ
คนเขาไม่เยอะตลาดเขาเล็กแล้วก็ต้องการเงินลงทุนเพราะการลงทุนเนี่ยเกิดการสร้างงานในเศรษฐกิจเขา
ค่ะเขาใช้น้อย ค่ะ
แล้วการผลิตไฟฟ้าส่งออกมาไทยเนี่ยกลายเป็นรายได้อันดับต้นๆ
อืม
ของประเทศเขานะครับเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่ทำให้ประเทศไทยต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเปิด
ค่ะ
AEC นะครับว่าเราสามารถที่จะใช้กลไกความเป็นเจ้าตลาดของเราเนี่ยในการที่จะนำมาสู่การลงทุนโครงการ โรงไฟฟ้าต่างๆในประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาก็ดีลาวก็ดีพม่าก็ดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราต้องมาในมุมที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นโครงการที่ลงแล้วเราซื้อทั้งหมด
อืมใช่
นะครับมันต้องเป็นโครงการที่ทั้งสองประเทศเนี่ย
ใช้ด้วยกัน
ได้ประโยชน์ใช้ด้วยกัน
อืมค่ะ
นะครับ
นั่นแสดงว่าในนโยบายของกระทรวงพลังงานเราก็จะส่งเสริมให้มีการไปสร้างโรงไฟฟ้าใน ประเทศเพื่อนบ้านได้
ชัดเจนครับใช่ครับเราพยายามจะส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาโครงการในประเทศเพื่อนบ้านนะครับทั้งที่เป็นบริษัทในเครือของรัฐวิสาหกิจของกระทรวงพลังงานเองหรือบริษัทเอกชนอื่นนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือต้องการนำมาสู่การ ลงทุนแล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เกิดการซื้อการขายไฟฟ้าในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงได้นะครับผมมองไปว่า step ข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเป็น stop สุดท้าย
ผู้ใช้ อ่าค่ะ
นะครับอาจจะไม่ใช่ประเทศไทยที่เป็น stop สุดท้ายถ้าเรามีโครงข่ายสายส่งที่แข็งแรงพอและสามารถที่จะส่งต่อไฟฟ้า ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเราเช่นลาวกัมพูชาหรือพม่าเนี่ยลงไปใช้ถึงมาเลเซียสิงคโปร์ได้เนี่ยก็จะเกิดเรียกว่า power trade นะครับหรือตลาดกลางการซื้อขายไฟฟ้าอาเซียนขึ้น
อืมค่ะ
ซึ่งข้อดีอันหนึ่งซึ่งประเทศไทยจะได้ประโยชน์มากก็คือเราจะอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเป็นผู้คุมเกมหรือเก็บตงก็ได้นะแล้วแต่เพราะว่า
นี่ เราทำเลดีมากอืม
ทำเลเราเอื้อต่อการที่จะทำให้เกิดการซื้อการขายเรามีผู้ผลิตอยู่รอบๆเราด้านเหนือเรามีผู้ใช้เจ้าใหญ่เช่นมาเลสิงคโปร์ซึ่งตลาดไม่เล็กทั้งที่ประชากรเขาก็ไม่มากแต่ว่าเขา เป็นสังคมเมืองเต็มรูปแบบเนี่ยเขามีความต้องการไฟฟ้าค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมโยง
ค่ะ
แหล่งผลิตกับตลาด
ค่ะ
ทั้งตลาดไทยและตลาดมาเลเซียสิงคโปร์ได้ในอนาคตผมเชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทย มุ่งไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
โหจะเกิดขึ้นในปี2558นี้ทันไหมคะเนี่ย
ผมว่า 2058 น่าจะเป็นปีเริ่ม kick off แล้วก็ถ้าหาก ความร่วมมือการค้าการขายไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันมีโครงการแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่จะส่งเสริมให้มีการขายไฟข้ามประเทศกันได้เนี่ยเช่นไฟฟ้าจากลาวข้ามไทยข้ามมาเลเซียไปใช้ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย ก็จะมีคนที่อยากจะขายไฟจาก พม่าผ่านไทยผ่านมาเลเซียไปสิงคโปร์หรือก็จะเกิดการแข่งขันนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นดึงดูดนักลงทุนได้มากขึ้นก็จะเป็นผลทำให้เศรษฐกิจของทั้งอนุภูมิภาคอาเซียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อนุภูมิภาคแม่น้ำโขงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
แล้วประโยชน์ที่ประเทศไทยของเราจะได้รับนี่คือ
เราก็จะมีความมั่นคงด้านพลังงาน
มีไฟฟ้าใช้แน่นอน
ใช่ถึงแม้ว่าโรงไฟฟ้าไม่ได้อยู่ในบ้านเราแต่ว่ามาจากการค้าการขายแล้วทำให้สินค้านั้นเนี่ยผ่านเรา
โอ้สุดยอดดีมาก เรามาทำ
เราก็ใช้ได้ถูกต้องครับ
ธุรกิจได้อีก นี่คือเป็นนโยบายที่รัฐบาลมุ่งเน้นส่งเสริมเลยให้เกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วผู้ประกอบการไทยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปลงทุนในต่างประเทศด้วยไม่ใช่แค่เพียงผู้ประกอบการของเขาใช่ไหมคะท่านคะ
ถูกต้องครับและปัจจุบันก็มี player หรือมีผู้ประกอบการอยู่หลายเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ผันตัวมาจากการเป็น ผู้รับเหมา ใหญ่ๆอย่างเช่นบริษัทผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับอย่างเช่นบริษัทอิตาเลียนไทย
ค่ะ อ๋อ
บริษัท ซิโนไทยบริษัท หลายๆบริษัทซึ่งมาจาก พื้นฐานการก่อสร้างก็เริ่มมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเช่นโรงไฟฟ้า หรือว่าบริษัทที่เป็นไฟฟ้าเพียวๆเลยอย่างเช่นบริษัท ลูกของ บริษัท ในเครือของกฟผ.ก็เริ่มไปลงทุนพัฒนาโครงการในประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้นครับ
ค่ะ โหอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นเร็วๆแล้วก็มีความก้าวหน้าเยอะๆเลยนะคะเพราะนั่นหมายความว่าพลังงานของประเทศไทยเราก็จะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นเราก็ไม่ต้องรุ้นว่าภาคใต้ไฟจะเป็นยังไง
ครับ ถูกต้องครับ ใช่
นะฮะไม่งั้นเราก็หวั่นวิตกกันอีกนะคะไม่ต้องรอว่าไอ้พม่าเขาจะหยุดจ่ายกระแสไฟเมื่อไหร่
ครับ ครับ ครับ
นะคะนี่ก็คือเรื่องของทิศทางแนวโน้มพลังงานในเวทีอาเซียนของเราด้วยนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมคะเรายังมีประเด็นที่อยากจะเรียนถามท่านดร.ธวัชโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกองทุนนะข้อดีของกองทุนน้ำมันนะหลายคนบอกแล้วมีข้อเสียไหมดิฉันไม่รู้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะมาสนทนากันกับท่านรองปลัดกันต่อนะวันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะช่วงนี้ติดตามกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายของรายการพลังงานวันนี้กับช่วงพากินเที่ยวทั่วไทยค่ะ และวันนี้เรามีเมนูแนะนำค่ะจาก Wish Oyster Bar and Restaurant ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณเอสเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำคะ
วันนี้นะครับเราจะทำ Meatball in Tomato Sauce ครับ
โอ้โห อุปกรณ์เพียบเลยค่ะวันนี้
ครับ
แต่เขาบอกว่าเมนูวันนี้เราสามารถทำทานเองได้ที่บ้านใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยครับ
เอาละค่ะ
ก็
ตอนนี้เริ่มเลยดีไหมคะคุณเอส
ได้ครับ ขอบคุณครับ ก็ที่เราจะทำวันนี้นะครับคือเรียกว่า Meatball in Tomato Sauce ถ้าแปลเป็นไทยตรงๆก็คือว่า ลูกชิ้นเนื้อในซอสมะเขือเทศนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ลูกชิ้นเราเนี่ยคือว่า คนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะบอกว่าเนื้อวัวเนี่ยเฉยๆเนี่ยมันจะกระด้างไปหน่อยเวลาเขาทำลูกชิ้นเขาเนี่ยเขาจะผสมหมูเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราจะเป็นหมูผสมเนื้อนะครับ ท่านผู้ชมที่ไม่ทานเนื้อหรือไม่ทานหมูก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้ไก่สับแทนนะครับ
อืม
<laughs> นะฮะแต่ก็คงเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน
ได้เลยค่ะ
ก็ง่ายๆนะครับ เราก็ใช้เนื้อส่วนหนึ่งนะครับนี่นะฮะเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวบดแล้วก็เนื้อหมูบดนะครับ ก็ง่ายๆเดี๋ยวเราเอาลงไปในกระมังนี้นะครับแล้วเรามาผสมกันนะครับ
นี่นะคะ อันนี้เนื้อหมูกับ เนื้อวัวผสมกัน
เนื้อวัวนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็ จากนี้นะครับ เราก็มี หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่ซอยครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับ เกลือพริกไทยนะครับ
ค่ะ
เกลือพริกไทย นะฮะ
คือแค่หยิบมานะคะ
ง่ายๆครับหยิบมาง่ายๆเลยครับ ก็กะเอานะครับสักสองสามหยิบนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าชอบรสจัดๆนะครับ ก็ใส่เยอะหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยง่ายๆไม่มีอะไรเลยครับ คลุกๆนะครับ เครื่องเทศอะไรก็ไม่ต้องนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปใส่ในซอสมะเขือเทศนะครับไอตัว เนื้อวัวนี่มันก็ทำนองนี้ครับง่ายๆไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเราจะ เริ่มมาทำลูกชิ้นนี้กันนะฮะ
เนี่ยค่ะคลุกเคล้ากันไปนะคะท่านผู้ชมง่ายมาก
คลุกเคล้ากันไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำลูกชิ้นนะฮะก็คือว่าเอาแป้งโรย นะครับ
ค ค่ะ
ง่ายๆเลยครับลูกชิ้นนะฮะ
นี่โรยเพื่อไม่ให้ ตัว เนื้อติด
ด้วยครับหนึ่งสองเนี่ยคือว่าเราต้องเคลือบนะฮะลูกชิ้นนี่ด้วยแป้ง
ค่ะ
เพราะเวลาเราไปทอดเนี่ย มันจะได้เกาะตัวกันง่ายขึ้นดีขึ้นแล้วก็แบบว่าไม่ติดกระทะนะฮะ
อืม
นี่เนี่ย เวลาปั้นนี่นะครับ อย่าไปทำเหมือนจะฆ่ามันนะครับหรือโกรธใคร <laughs> นะฮะเอาแบบเบาๆใช้มือเบาๆพอนะครับเหมือนจับมือผู้หญิงเหมือนจับมือผู้หญิงครั้งแรกอะครับนะฮะ
ตามน้ำหนัก โอ้โห
เพราะว่าถ้าเกิดมันแน่นไปเนี่ยคือว่ามันจะไม่เหมือนกับลูกชิ้นไทยเราอย่างหนึ่งลูกชิ้นไทยเราจะต้องการเหนียวเหนียวเด้งๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลูกชิ้นอิตาเลียนเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เหนียวอย่างนั้นนะฮะเขาต้องการให้มัน เนี่ยฮะเบาๆ ทานแล้วง่ายๆนะครับก็คลุกแป้งอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
นี่ง่ายเสร็จไปแล้วหนึ่งลูกนะ ง่ายมากนะครับ
ง่ายมากท่านผู้ชม
ถ้าชอบลูกเล็กนะฮะก็ทำให้มันเล็กหน่อยนะฮะ ลูกใหญ่มากๆก็ทำใหญ่มากๆได้นะครับแต่อย่างหนึ่งนะครับที่ควรจะต้องทำนะฮะคือว่า
ค่ะ
ถ้าเลือกจะทำลูกใหญ่ก็ให้ใหญ่เท่าๆกันนะครับ เล็กก็พยายามเล็กเท่าๆกัน
ไม่ควรคะไซส์นะคะท่านผู้ชม
ไม่ควรคละไซส์นะครับเพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ยมันจะสุกไม่เท่ากันครับ
<laughs> อืม
นะฮะ
เอาละค่ะหลังจากที่เราปั้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณเอสหลังจากนี้เราทำอะไรต่อคะ
เราก็จะเอาไปผัดนะครับแต่ก่อนผัดเนี่ย
ค่ะ
เราต้องทำซอสมะเขือเทศก่อน
โอ้โห
นะฮะ อันนี้ก็ง่ายนะครับซอสมะเขือเทศ
เริ่ม รีบบอกไว้ก่อนเลยค่ะท่านผู้ชมว่าง่ายนะคะบางท่านบอกหุ้ยต้องปั่นเลยเหรอ ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องปั่นนะคะคุณเอส
ไม่มีเครื่องปั่นหรอกครับ สับฮะ
อ๋อสามารถสับได้จริงๆแล้วบาง
สับครับแล้วก็ครกก็ได้ครับ
นี่
มีครกก็ตำนะฮะแต่ระวังมะเขือเทศมันจะ กระจายมาแล้วค่อยๆตำหน่อยนะสับแล้วก็ตำนะครับไม่ยากครับ
<laughs> ได้ ค่ะ
ก็นะฮะซอสมะเขือเทศเนี่ยของอิตาเลียนเนี่ยเป็นอาหาร ประจำชาติเขาซึ่งสำคัญมากเลย นะครับ เขาจะใช้ทำไว้เนี่ยใส่ขวดไว้ติดตู้เย็นไว้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
เพราะว่า มันมีประโยชน์มากเอาไปใช้ทำได้หลายอย่างไปทำเป็นซอสสำหรับใส่สปาเกตตี้ก็ได้นะครับไปทำเป็นซอสสำหรับพิซซ่าก็ได้นะฮะได้หลายอย่างไปทำเป็นซุปก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะครับทำแล้วก็เก็บไว้ใช้ในตู้เย็นถ้าเหลือนะฮะว่างๆเนี่ยจะทำอะไรหิวจะทำสปาเกตตี้ทานก็อุ่นขึ้นมาลวกสปาเกตตี้ใส่เข้าไปจะเพิ่มเนื้อเพิ่มหมูเพิ่มอะไรก็ได้ง่ายมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวเราเอาเลยนะครับก็มะเขือเทศกระป๋องนะครับถูกมากไม่กี่ตังค์นะฮะ
หาซื้อได้ง่ายมากค่ะ
หาซื้อได้ง่ายมากตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีทุกที่นะครับก็พยายาม ก็ซื้อติดตู้เย็นไว้นะติดตู้ไว้ ไม่เสียของนะครับ
จริงๆแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยหอมนะครับหอมใหญ่ซอยนะครับสับละเอียดนะฮะ
ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับกระเทียมสัก3 เม็ดก็ดีนะฮะได้ นะฮะใส่เข้าไป จริงไม่ต้องไปแคร์กับมันมากนะครับ ใบเบซิลนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดหายากนะครับเพราะมันก็บางทีจะหายากเหมือนกัน ก็ใช้ผักชีก็ได้นะครับก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งฉีกมันลงไปหน่อย นะฮะผักชีไทยนี่นะครับ ไม่ต้องไปใช้ผักชีฝรั่งอะไรหายากเย็นนะฮะ เพราะว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันรสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็อร่อยไปอีกแบบนะฮะ
นี่นะคะ
เราก็ขาดไม่ได้นะครับเกลือพริกไทยครับ
คือใช้เครื่องปรุงน้อยมากๆเลยนะคะ เราจะเน้นวัตถุดิบนะคะคุณเอส
ใช่ครับเราจะเน้นวัตถุดิบครับความสด นะครับ ครับปั่นเลยนะครับ
นี่ คือง่ายมากค่ะท่านผู้ชมเมนูนี้สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ก็ปั่นกันไปนะคะใครที่แบบไม่มีเครื่องปั่นตำได้
ง่ายมากเลยนะครับตำเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวสักพักนึงนะครับเราจะเติมน้ำมันมะกอกสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อความมันนะครับ
เพื่อความมันของอาหารนะคะรวมถึงคนทำด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ โอเคไม่เหนื่อยเลยนะครับเราได้ซอสมะเขือเทศเราแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับไม่ยากเลย
หลังจากที่ปั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาผัดกันนะคะ
นะฮะ เราเติมน้ำมันมะกอกนะครับ น้ำมันมะกอกถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันหมูก็ได้นะครับ น้ำมันพืชก็ได้แล้วแต่
ใกล้เคียงเลยทีเดียวค่ะ
นะครับ
เริ่มหิวนะคะเริ่มหิวแล้วนะคะ
เริ่มหิวนะฮะ
เดี๋ยวพอเราใส่ตัวลูกชิ้นไปกลิ่นก็จะมาด้วยแล้วก็จะหิวกันนะคะ
โอเค ครับก็ลูกชิ้นนะครับเราก็ ค่อยๆโยนลงไปเลยนะครับ ไม่ยากครับนี่ง่ายๆเลย นะฮะ สักพักหนึ่งเราก็กลิ้งไปกลิ้งมา
ค่ะ
ง่ายๆครับ
คือถ้าเกิดเราเอาตัวลูกชิ้นมาคลุกกับตัวแป้งนี่คือมันจะไม่ติด
มันจะช่วยให้ไม่ติดกระทะครับแต่ก็บางทีก็นิดนึงอะไรอย่างนี้
นะคะคือถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเวลาทำอยู่กับบ้าน
ฮะ
ง่ายๆเลยนะคะ
ก็เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ตู้เย็นสัก2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าทำไม่เยอะนะฮะ เก็บไว้ในตู้แช่แข็งก็ได้นะครับ วันไหนว่างๆหิวก็เอามาใส่ไมโครเวฟหน่อยแล้วก็เอามาทอด ก็ง่ายมากเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเติมไวน์ขาวหน่อย
ค่ะ
เราก็ซอสมะเขือเทศเรานะครับ
ว้าว นะคะ ลงไป
หรี่ไฟหน่อยนะครับ
หลังจากเติมซอสก็หรี่ไฟหน่อยเนาะไม่งั้นอาจจะ
นะฮะหรี่ไฟหน่อยแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวหรี่ไฟให้อ่อนไว้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะให้มันเข้าเนื้อหน่อย แล้วก็ตอนนี้ ถ้าจะให้ดี นะฮะผักชีเหรอ ใบเบซิลนะครับ ก็ ฉีกๆใส่ลงไปหน่อย จะได้เพิ่มรสชาตินะครับหรือสับหรือไงก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ
ตามสไตล์เลยนะคะ
ตามสไตล์นะครับเกลือพริกไทยหน่อยครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ ไม่มีพริกไทยดำก็ขาวก็ได้นะครับอย่าไปซีเรียสกับมัน เอาง่ายๆนะครับ
โอ้โหออกมาแล้วหน้าตาน่าทานเลยทีเดียว
มาละ เดี๋ยววางไว้
นี่แหละค่ะ เริ่มออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม คือเราใช้เวลาในการทำสั้นมากนะคะกับเมนูนี้
ก็เอาแต่งหน่อยนะครับใส่ยอด ผักนิดนึง
คือเดี๋ยวนี้ใครๆก็โซเชียลนะคะอาหารออกมาต้องน่าทาน
ใช่ครับสำคัญมากเลยครับอาหารออกมาเพราะเราทานทั้งรสชาติและทั้งสายตานะครับเสียง
เสียงด้วย
กระทะ
<laughs> เสียงกลิ่นสีมาหมดค่ะและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ครับ Meatball in tomato sauce ครับ
โอ้โหง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือเมนูแนะนำนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะกับร้าน Wish Oyster Bar and Restaurant ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณเอสด้วยนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอขอบคุณค่ะเครื่องสำอาง BSC ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะเราสองคนนะคะคุณเอสแล้วก็จิ๊กค่ะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะเรามาติดตามกันดูค่ะว่าเราจะมีเมนูเด็ดแนะนำอะไรกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ